สามสิบครั้งอ้าวมาแล้วเว้ยเอา big win ไปเลยเฮ้ยได้เหมือนเหมือนกันหมดอ๋อมันได้วายนี่หว่า
ปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม futune ox นะเป็นเกมที่พูดเลยว่าหนึ่งเกมที่เข้ายากนะแต่พอเวลาเข้าแล้วบอกว่าปังมากแม่เอาไปเล่นกันดีกว่าวันนี้ทุนที่เรามีมีแค่หนึ่งร้อยบาทนะแล้วก็กด auto เด้อ bet แค่ห้าบาทเท่านั้นกด auto สามสิบครั้งนะมาดูซิว่าสามสิบครั้งแรกเนี่ยมันจะ มันจะให้เราไหมวัวมันจะกระโดดขึ้นไปให้เราไหมนะเอออ่ะก่อนที่เล่นวันนี้เจ๊สวยก็จะมีการใช้สูตรสแกนสล็อตช่วยด้วยนะจ๊ะเออถ้าใครยังอยากได้สูตรก็ยังมีแจกอยู่นะแต่ว่าก็คือตามกติกาเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางไลน์เอาวัวกระโดดแล้วเออวัวกระโดดแล้วอ่ะอ่ะอ่ะลองลุ้นดูว่าจะได้อะไร อะไรก็ได้ขอให้มันเหมือน ขอให้มันได้คูณสิบ เอาเอา เอ้ยได้ไม่ถึงคูณสิบนะแม่งไม่เหมือนหมดหูเสียดายว่ะแต่ไม่เป็นไรยังเล่นไปต่อยังเล่นไปต่อ เอ้ย เอามาส้มต่อเก้ารอบ เห็นเงินที่เหลือแล้วบอกว่าน้ำตาจะไหล เหลือเจ็ดเหลือหกรอบนะเอามันจะรอดถึงสามสิบครั้งอ้าวมาแล้วเว้ยเอา big win ไปเลยเฮ้ยได้เหมือนเหมือนกันหมดอ๋อมันได้วายนี่หว่ามองไม่ทันเมื่อกี้พูดเลยว่าเหลือบตามองยอดเงินอยู่นะเลยไม่เห็นว่าหน้าเกมมันเข้าอย่างไรนะอ่าอ๋อมันได้ถ้วยทองนี่ว่าหมดอ่ะเฮ้ยนึกว่าวัวจะกระโดดเมื่อกี้มันได้ถ้วยทองนะนึกว่าได้หมดนะเออเมื่อกี้ยังบอกเรื่องกติการรับสูตรไม่ครบนะเดี๋ยวแจ้งใหม่นะว่าใครที่ยังอยากได้สูตรนะจ๊ะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วก็แคปหน้าจอส่งมาทางไลน์นะจ๊ะเออเดี๋ยวก็จะมีแอดมินไปตามแจกสูตรให้นะ อ้าวเมื่อกี้ก็เป็นการกู้ชีวิตเรากลับมานะ เออจะกระโดดให้อีกไหมอ้าวกระโดดเฮ้ยวัวกระโดดถี่มากวันนี้ถี่มากจริงๆอ้าวจะคูณสิบให้เราอีกไหม ยังไง เอ้ยเอ้ยขอส้มขอส้มอุ้ยมาแล้วคูณสิบไปแล้วอ่ะปังจ้ะเออปังจ้า เออมาได้เท่าไหร่เท่าไหร่มาเนี่ย จะได้เท่าไหร่ อ้าว super mega win อีกสองร้อยห้าสิบบาทนะ เอาพอดีกว่า เพราะว่าได้มานิดนึงก็พอแล้วพอดีมีธุระไปต่อก็เข้ามาเล่นแป๊บเดียวนะจ๊ะ ถ้าไงเจ๊สวยก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ